คนคนคน
ตลอด 40 ปีที่ผ่านมานี่กับการเดินทางออกมานะครับ มาพูดเป็นวิทยากรนี่ครับเหมือนกับมาลบล้างความผิดของตัวเองนะครับ นอกเหนือจากอุปกรณ์เครื่องแต่งกายนะครับ ที่ใช้บรรยายนะครับ เครื่องมือเพียงเล็กน้อย อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญของลุงก็ดูเหมือนจะเป็น รถคันเก่าๆที่เห็นอยู่คันนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ารถคันนี้ก็จะพาลุงไป ทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนกับบ้านหลังเล็กๆที่จะพาลุงไปทุกที่ครับ ที่ครับ ยังไงลุงเมื่อคืนหลับสบายไหมครับ
สบายจ้ะสงบดี
ชาร์จแบตเต็มที่นะครับ แบตเตอรี่คน
เต็มที่เลยครับ
เต็มที่นอกเหนือจาก เสื่อผืนหมอนใบ
อืม
อุปกรณ์
อืม
ในกล่องนี้ลุงก็ว่ามันก็สำคัญเหมือนกันเพราะว่าติดมาในรถ
สำคัญครับ ใช่ครับสำคัญ
ถ้าผมเปิดดูได้ไหมครับ
เพราะมันมี ได้ครับเปิด
อะไรบ้างครับลุง
อนุญาตเลยครับเชิญเปิดได้เลย อ่า ลอง
อันนี้น่าจะเป็นเอกสารที่
อ่า เอกสารที่ทางโรงเรียนเขาไปบรรยายเขากล่าวขอบคุณครับ
ครับ 10 สิงหา 2543 นี่ก็ไป ภูเก็ต
ภูเก็ตจ้ะ
จากภูเก็ตนี่
จ้ะ
25 สิงหาคม
จ้ะ
ไปแม่สาย
แม่สายจ้ะ
เชียงราย แล้วไอ้อย่างพวกนี้เนี่ยทำไมลุงต้องเอาติดมาด้วยมันมีความสำคัญกับลุงยังไงทำไมถึง
ไม่ติดแล้วจะทิ้งไปไหนอ่ะ เขาเซ็นนี่เขาเซ็นออกมาจากใจเขา
ครับ
นั่นหัวใจของเขาก็อยู่ในแต่ละแผ่นแต่ละแผ่นนี่ เราจะมาทำลายไม่ได้ อย่างน้อยๆก็ให้มันสาบสูญไปเฉยๆเราจะมาทำลายไอ้คำที่เขาอุตส่าห์กลั่นกรองมาจากใจเพื่อบันทึกการขอบคุณ
คือไอ้เรื่องเล็กๆที่เขาเขียนมาให้
จ้ะ มันมีค่าทั้งนั้นมีค่า
คือจริงๆเราจะไม่เก็บไว้ก็ได้
ได้
แต่ลุงเลือกที่จะ เก็บไว้
มันเก็บไว้มันมีค่าสำหรับผม
เหมือนความทรงจำที่มัน
ความทรงจำ
ยังมีอยู่ใน
จ้ะ
เรื่องราวดีๆที่ลุงได้ทำนะ
จ้ะจ้ะจ้ะแน่นอนจ้ะ กัญชาอดีตเป็นกัญชาที่มาจากพืชล้มลุกแต่กัญชาสมัยนี้มันเป็นกัญชาแท่งเป็นกัญชาอัดเม็ดกัญชาแท่งและกัญชาอัดเม็ดนั้น มันออกฤทธิ์ หลอนและกระตุ้นประสาทกัญชาอัดเม็ดพวกนี้เสพแล้วมันจะเป็นแบบนี้ลูกท่านชมไปเลยลูก แม่จ๋า เสียงลมละเมอสว่างสบาย ไป มีอาการลักษณะคล้ายกับคน เขาเรียกว่าคนวิกลจริต จากมุสลิมสันติธรรมไม่มีอะไร
ยาเสพติดไม่ได้มีข้อจำกัดหรือขีดจำกัดว่าจะเข้าไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ทุกที่นี่พิษภัยของยาเสพติดนี่ก็เดินทางมาถึงนะครับ อย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็เช่นกันนะครับ วันนี้ลุงปรีชาพรหมณีนะครับ เดินทางมาบรรยายที่โรงเรียน มุสลิมสันติธรรมมูลนิธินะครับ ซึ่งก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับของโทษยาเสพติด และสิ่งที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากเรื่องทั่วๆไปลุงปรีชานี่ก็จะหยิบยกเอานะครับ เอาเหตุการณ์เอาเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจในตัวเองนะครับ เอามาบอกเล่าให้กับเด็กๆฟัง นั่นก็หมายความว่าก็เป็นเรื่องที่มันผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ ให้กับเด็กๆได้รับทราบถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นครับ
พ่อกับแม่ครับลูกติดยาแม่ครับ พ่อและมามีลูกชายอ่อนแอขึ้นมาลูกขึ้นมาพ่อและแม่พยายามดึงผมขึ้นมาจากขุมนรกยาเสพติดแต่พ่อและแม่ไม่สามารถจะดึงผมได้ หัวใจพ่อล้มละลายถึงแก่ความตายมะว้าเหวเงียบเหงามะตอมใจมะเป็นโรคใจแล้วมะก็จากผมไป ผมปรีชาเป็นคนบ้า ที่สร้างบาปกรรมกับครูอาจารย์บาปกรรมที่ตกถึงพ่อและแม่ผม พ่อลำบากครับหาเงินให้หมาหมาจะได้มีเงินเพื่อจะอดออมเงินทองนี้ส่งลูกให้ศึกษาเล่าเรียนส่งลูกให้มีเงินมาทานอาหารโรงเรียนมีเสื้อผ้าใส่มาโรงเรียนลูกเอาเงินของป้าและมาเอาไปเล่นการพนันเอาไปเล่นเกมเอาไปใช้สุรุ่ยสุร่ายไปรวบรวมกับเพื่อนซื้อเบียร์กินซื้อเหล้ากินซื้อสปายกินมาบอกลูกแล้วไงว่าเงินของม้าเงินของป้าที่หามาลำบากนะลูกนะต้องค่อยๆใช้อย่าเอาไปเล่นการพนันอย่าไปติดยาแต่ลูกไม่เชื่อตอนนี้ลูกเป็นมะเร็งร้ายแม่ช่วยไม่ได้แม่ช่วยไม่ได้ นี่เป็นเรื่องจริง อย่านะลูก อย่าสร้างบาปกับแม่ อย่าสร้างบาปกับพ่อ พ่อแม่คืออรหันต์ของเราองค์หนึ่ง พ่อแม่คือพระของเรา ลูกรู้ไหม กว่าแม่จะเลี้ยงลูกมาเจริญเติบโตถึงเพียงนี้ รู้ไหมว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน แม่ลำบากแค่ไหน ฝากไว้ด้วยนะลูกนะมันเป็นผลดีกับลูก ขอให้องค์อัลลอฮ์จงประทานให้ท่านทั้งหลายมีโชคดีสวัสดีอัสสลามุอะลัยกุมทุกคน
จากจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ภาคใต้นะครับ คราวนี้นี่ลุงปรีชาเดินทางมาที่ภาคอีสานนะครับ นอกเหนือจากรูปภาพของพ่อแม่นะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์ที่ทำให้ลุงปรีชาคนนี้กลับตัวแล้วก็เปลี่ยนใจนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะเห็นลุงปรีชาหยิบเอามาประกอบการบรรยายอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือจดหมายฉบับหนึ่งของลูกชายสุดหัวแก้วหัวแหวนนะครับ ที่มอบให้กับลุงในฐานะของหัวหน้าครอบครัวครับ
อันนี้ ใบมรณบัตรของลูกชายผมแล้วนี่จดหมายลาตายของลูกชายผม ที่ก่อนตายเขียนจดหมายเอาไว้เป็นผลกรรมที่ผมทำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ มันเห็นในชาตินี้มันเป็นโซ่มาถึงลูกมีลูกก็ถึงลูก ฉะนั้นลูกทุกคน ฟังให้ดีนะลูกนะ บาปกรรมที่ผมทำกับพ่อแม่ มันไม่ใช่ถึงผมอย่างเดียว มันถึงลูกผมด้วย ผมมีลูกชายร้อยเวรคลองตันส่งมาว่าอาจารย์ปรีชาลูกชายอาจารย์ชื่อชาญชัยผมมีหรือเบิ้มใช่ไหมบอกใช่ครับ ตอนนี้เสียใจด้วยนะ ลูกชายอาจารย์ผูกคอตายแล้ว นี่เป็นจดหมายฉบับเดียว ที่ลูกทิ้งเอาไว้ให้ ป๋า เบิ้มขอโทษ เบิ้มทนอยู่ต่อไปไม่ได้แล้ว แม่เบิ้มขอโทษเบิ้มรักป๋ากับแม่แต่ไม่กล้าแสดงออก เอารูปนี้วางไว้บนอกเบิ้มข้างซ้ายด้วยเวลาเผาเบิ้มรักเขามาก รูปอะไรรูปนักเรียน รูปนักเรียนหญิง รักของวัยรุ่นมันแปรผันเดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รัก ในเมื่อผู้หญิงไม่รักลูกแล้วลูกไปรักใครก็ได้ทำไมลูกต้องผูกคอตายด้วยทำไมลูกต้องผูกคอตายด้วย คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ถ้าลูกติดยาเสพติด รู้ไหม พ่อแม่เป็นยังไง ท่านรู้จักคำว่าตายทั้งเป็นไหม ตายทั้งเป็น
และการที่มาสารภาพผิดสารภาพบาปต่อหน้า
จ้ะ
คนเป็นร้อยเป็นพันคน ถ้าคนส่วนใหญ่ก็คงไม่กล้า
ไม่กล้า
อาย
ไม่กล้าไม่ผมถือว่า ความอายของผมแค่นี้ มันเป็นประโยชน์ต่อเยาวชนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติจะไปอายทำไม
ครับ
เก็บไว้คนเดียวไม่ได้ เราต้องนำออกมาตีแผ่ให้กับสังคม ตีแผ่ให้กับคนรุ่นหลังอย่าเอาอย่างผม
ครับ
ต้องการอย่างนั้น มันตอกย้ำ ให้ลูกๆเนี่ย ได้รู้ว่า ถ้าหากแม้นสร้างบาปให้กับพ่อแม่สร้างบาปให้ครูอาจารย์
ครับ
ลูกได้รับแน่นอน
อืม
ได้รับแน่นอนไม่มีคนไหนที่สร้างบาปกับพ่อแม่ครูอาจารย์
อืม
จะไม่ได้รับบาปต้องได้รับแน่นอน
อืม
มันมีจริง
ครับ